สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์นะครับโอ้พ่อแม่พี่น้องหายหน้าหายตาไปโดนครับช่วงนี้ภารกิจงานยุ่งหลายครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ดำเนินภารกิจเกี่ยวกับ เกษตรแปลงใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ขาดการติดต่อไปในช่วงนี้นะครับอ่ะมื้อนี้นะครับพามาเบิงนะครับตามที่สัญญาไว้จากคลิปที่แล้วนะครับพามาเบิงภายในเครื่องยนต์นะครับของรถเกี่ยวข้าวนะครับเป็นจังไดนะครับอ่ะมารับชมกันนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ของรถเกี่ยวข้าวอิเซกิ 80 แรงนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ นะครับ 80 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับพร้อมเทอร์โบนะครับพ่อพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์อยู่ข้างในนี้เลยนะครับ อยู่ใต้เบาะนี่แหละเวลาเขาเปิดตู้ออกมาก็จะเห็นนะครับ อันนี้ก็คือตู้มันนะครับตู้เก็บ เนี่ยครับตู้นะครับตู้เก็บนะครับความจุนะครับตู้เก็บข้าวนะครับความจุอยู่ที่ 1,700 ลิตรนะครับหรือประมาณตัน3นะครับตัน3นะครับน้ำหนัก เก็บน้ำหนักได้ข้าวนะครับก็ขึ้นกับข้าวเปียกข้าวแห้งอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ บางคนเขา แฉะโพดนี่สินะครับเนาะ อ่ะนี่ครับดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น ตัวนี้นะครับ มาต่อมาผมจะพามาดูนะครับ พามาดูนะครับ ระบบการ นวดนะครับนวดข้าวนะครับนวดเขาให้พี่น้องนะครับอ่ะ นี่ครับมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับนี่ ระบบนี้นะครับระบบนี้นะครับระบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่านะครับ แฟนพันธุ์แท้นะครับหรือว่า FC นะครับของรถเกี่ยวข้าวอิเซกิจะรู้กันดีนะครับว่า รถเกี่ยวข้าวอิเซกิเนี่ยจุดเด่นนะครับ ที่หลักๆจุดหนึ่งที่ FC หรือลูกค้าที่ใช้แล้วเนี่ย ชอบประทับใจก็คือ ข้าวสะอาดนะครับข้าวสะอาดนะครับ ตู้นวดมีคุณภาพสูงนะครับ สามารถ ขจัดสิ่งสกปรกได้ดีครับพ่อแม่พี่น้อง เศษฟางเศษหญ้าบ่เข้ามาในระบบนะครับอ่ะเข้าไปเบิง นะครับตู้นวดนะครับตู้นวดนะครับนี่เป็นตู้นวดนะครับ ข้างล่างนะครับเป็นตะแกรงนะครับตะแกรงร่อนนะครับตะแกรงร่อนนะครับ โดยตะแกรงนี่เขาปรับได้หาระดับครับพ่อแม่พี่น้องนะครับปรับตะแกรงได้หาระดับนี่ครับนี่ครับ จุดการปรับนะครับเลือกแรงนะครับปรับได้5ระดับ speed 5 speed นะครับ เข้ากับค่ายนอตัวนี้ออกแล้วก็มีตัวปรับครับอยู่ข้างในนะครับ พวกระบบโมเลสายพานต่างๆนะครับ ผมบริสายพันธุ์ต่างๆครับ แล้วก็จุดนี้ครับจุดนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่ปรับปรุงมาใหม่สำหรับปี 2021 นี้หรือสำหรับปี 2564 นี้นะครับเวอร์ชั่นที่ขายนี่นะครับ จะเป็นการปรับตัวนี้ขึ้นมานะครับปรับ ระบบ control นะครับหัวใจนะครับ controller ของการ ระบบการเลี้ยวนะครับการบังคับเลี้ยวนะครับเพิ่ม สมองกลนะครับที่มีประสิทธิภาพการทำงานที่สูงขึ้นมานะครับแล้วก็ มีอัตราการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกที่ดีนะครับดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ จำหน่ายในปีนี้นะครับเป็นตัวที่พัฒนามาเรื่อยๆนะครับทางวิศวกรญี่ปุ่นนะครับกับบอทอดทิ้งนะครับเพิ่นก็ มีการวิจัยมีการพัฒนาปรับปรุงออกมาเรื่อยๆครับตัวนี้ก็มียังปีนี้ปรับปรุงมาหลายนะครับปรับปรุงมาหลายจุดคือกันนะครับ นี่ครับ เปิดเบิ่งงามๆไปเลยครับ หน้ากว้างนะครับ2เมตรนะครับก็ได้บอกไปแล้วสำหรับคลิปที่แล้วนะครับหน้ากว้าง2เมตรนะครับหน้ากว้าง2เมตร นะครับที่นั่งนะครับ นี่ครับระบบจอยสติ๊กนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ระบบจอยสติ๊กครั้งที่แล้วพ่อแม่พี่น้องว่าเห็นบ่ชัดนี่ไงครับ เลี้ยวขวาเขาก็ดึงมาทางนี้เลี้ยวซ้ายเขาก็ดึงไปทางนั้น นะครับยกหน้ายกหลังนะครับยกขึ้นยกลงนะครับเขาก็ใช้บังคับตัวนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตัวนี้ตัว ล้อโน้มมันนะครับเขาก็ใส่ตัวนี้นะครับมือเดียวควบคุมได้นะครับมือเดียวควบคุมได้เลยสบายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นะครับ ที่นั่งนะครับสบายนะครับ มีพัดลมนะครับมันก็จะมีพัดลมอยู่นี่นะครับ พัดลมเป่าฟางเป่าหยังนะครับซอยคนขับบ่ไงบ่ฮ้อนนะครับบ่ไงบ่ฮ้อนนะครับบ่ไงบ่ฮ้อนนะครับนี่ครับ อิเซกิ HC 80P Plus นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รถเกี่ยวข้าวสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับโด่งดังมากนะครับโด่งดังมากตัวนี้นะครับหน้าอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ถังน้ำมันนะครับ110 ลิตรครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมี2ถังอันนี้ถังเทิง นะครับถังเทิงนะครับ ถังเทิงแล้วก็มีถังใต้อีกมีถังใต้อีก มีถังใต้อีกนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยนวัสดุนะครับจากเหล็กนะครับมาเป็นพลาสติกตามที่ผมได้แจ้งไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่าพลาสติกเนี่ยรถเกี่ยวข้าวเวลาใส่ไปโดนๆเนี่ยมันตากแดดตากฝนตากลมเนาะมันอาจจะเกิดสนิม ในถังได้ถ้าสมมติว่ามันเป็นเหล็กเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ตัวนี้มันเป็นพลาสติกแหละ มันก็บ่มีโอกาสเกิดสนิมดังนั้นการเกิดสนิมจะบ่เข้าไปอุดตันนะครับบ่เข้าไปอุดตันระบบ น้ำหมอกน้ำมันต่างๆนะครับเพื่อให้การ ทำงานนี่ได้คล่องแคล่วว่องไวสะดวกสบายนะครับบ่สะดุด นะครับ อันนี้ปั๊มโซล่านะครับกล่องโซล่านะครับกล่องโซล่าปั๊มโซล่าปั๊มติ๊ก นะครับบ่ได้ใช้ระบบแยก สกีนะครับสกีก็เพิ่มขึ้นมานะครับ2จุดนะครับจากจุดเดียวเพิ่มมาเป็น2จุด นะครับอ่ะคันนี้ก็รถเพิ่งมาถึงเมื่อนี้นะครับก็กำลัง เดี๋ยวสร้างเพิ่นกะจีมาทำการตรวจเช็คแล้วก็ เตรียมนะครับ set up ต่างๆนะครับเตรียมส่งมอบนะครับให้ลูกค้าในวันที่16นี่แหละครับ ที่ส่งให้กลุ่มนาแปลงใหญ่อยู่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันที่16นี่แหละ เตรียมสร้างเพิ่นก็เตรียมมาแล้วนะครับ รถเพิ่งมาฮอดนะครับเมื่อเช้านี้ก็ไปส่งกลุ่มหนึ่งครับเมื่อเช้านี้ไปส่งอยู่อำเภอเขาวงนะครับ ในตะแกรง ระบบตะแกรงต่างๆนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ใน80แรงม้าครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะราคามาอัปเดตกันอีกเทื่อนึงนะครับราคา 1,235,000 บาทครับราคา 1,235,000 บาทครับพ่อแม่พี่น้องนะครับตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นซอยดาวอยู่ 100,000 บาทครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 089-576-1986 ครับพ่อแม่พี่น้อง 089-576-1986 ครับอ่ะฝากไว้ซ้ำนี้ครับพามาเบิ่งระบบตู้นวดระบบภายในของรถเกี่ยวข้าวแล้วไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ